เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มีคนแนะนำว่าเอาถึงแค่ แปดพัน พอ ไอคอน ร้อยสิบ ไม่ต้องเอาใช่ไหม ปุ๊เก็บไว้เก็บไว้อีก ห้าพัน ไว้ตอนกิจกรรมหน้า เร็วๆจะเปิด สองร้อย เออมา ทีนี้ผมจะเปิด สองร้อย ละ เปิดก่อนเลยรอบแรกครับ เทสดวง ถ้าได้ครบเราจะเปิดต่อ แต่ถ้าได้ไม่ครบผมจะกดทีละยี่สิบละ โอ้โห ได้สองอันเอง ไม่เอาละ ได้บวกแปด เออ อยากได้อันเนี้ยเยอะๆอะ มาเลอินโดไม่ได้แข่ง เขาไม่มีเซิร์ฟไง เขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ เขาก็คือเหมือนแบบไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ ไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ของเขาทางเกาหลีเขาก็จะแบบจะมาเอาตังค์ แข่งก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้มากกว่า นักพวกนักแข่งประเทศพวกนั้นเซ็งอะไรแบบไม่ยอมซื้อ เพราะเขาก็แข่งตั้งแต่ปีสามเขาก็อยากแข่งต่อ แต่ประเทศเขาไม่ซื้อ ที เค โนหนึ่งอะไร ที เค อีสปอร์ตเหรอ นำทัพโดยเวนสลี่เองว่าโนหนึ่งวะล่ะ เองไหนเองลองวิเคราะห์ดิเซฟ อย่าเกียนเถอะว่ะ วัยรุ่นโควิดว่ะ ผมกับเซฟเนี่ยตอนแข่งโควิดสองคนแต่ผมหายมาก่อน เรายังหายโควิดเหรอ ใช่ตอนก็ปกติครับตอนนี้ ไม่ยังไม่ได้แบบเจออะไร ไม่ได้แบบว่ามีอาการอะไร เพราะไม่ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำอะไรมากด้วยอยู่ในบ้าน มือหนึ่งสามแปด จำก่อนได้กี่เอ็ม หนึ่งเจ็ดสาม สามหมื่นห้า ประมาณ ผมว่ามาว่ะ ชุดนี้คือแบบมาละ เห็นเลยเห็นภาพ ไม่เอาได้กลิ่นละ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ดักลาสลุย ไม่เห็นเหมือนเลยวะ ของวิลล่า มัน new gen นึงเหรอ ยังเด็กอยู่เหรอ ผมดูวิลล่า มันดูแบบ เหมือนแบบมีอายุนะ มันยังเป็นแค่ new gen นึงเหรอ ดักลาสลุยเนี่ย วิลล่าเนี่ยแสดงว่าเชื่อน่านั่งอนาคตอนาคตไกลนะเก่ง โอ้โห พี เอส จี เฮ้ย เฮียมาว่ะ เฮเมส สี่พันครับ เมสซี่ ใครวะนะ ลุงเบิก หุ้ยเฮียอะไรหัวแดงเลยเหรอวะในการ์ด โอ้โห ได้อีกแล้ว ล็อบบี้คีน หายไปนาน ใช่ใช่ใช่พักผ่อน แข่งด้วยแหละ โควิดด้วย ทุกอย่างเดือนที่แล้วอ่ะ มาเต็ม รับ รับจบ ดีนาตาเล่ โอ้โห หน้า ไม่ โอ้โห ตัวแทน พี เอส สี่ จะมีได้ไหม พับจี ของ พับจี มัน คนละแบบอ่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ คือถ้ามันจะ คือถ้ามันจะเป็นดราม่านะ ไม่ว่าจะเป็น line up ไหนมันก็เป็นดราม่า เพราะว่าคน คนที่เราต้องการให้ไปแม่งไม่ได้ไปแค่นั้นก็ดราม่าแล้วถูกปะล่ะ ทุกอย่างเว้ย ต่อให้อะ ต่อให้ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปื้มเนี่ย เจคอบอะ ก็เป็นคนอื่นไปก็มีดราม่าได้ เออ แม่งเป็นไปได้หมด พูดกันสนุกปากอะไรอะ พวก พวกเนี้ย เอฟเอ็มแบบ อี เอส บวกหก ไอคอนบวกห้า หืม บวกหกก็ได้มั้ง ไอคอนผมมันไม่รู้ว่ามันก็แค่เก่ามะ เก่า เก่าไปแล้วอะ แมทฮุมเมอร์ โอ้โห ร้อยแปด ตัวละแปดร้อย ไม่ครบ เดี๋ยวเช็คเร็วขอตังค์เติมกิจหน่อยวะ ไม่ไหวว่ะ เจ๊งเกินว่ะเช็ค สวัสดีครับ ร้อยหก สองร้อย คือเราจะคุ้มได้ คือแม่งต้องได้การ์ดบวกแปดเป็นแสนเท่านั้นเลยเนี่ย คนโดน เออ คนแต่คนโดนไม่สนุกใช่ครับ อันนั้นมันรู้กันอยู่แล้วไง แต่ทำอะไรไม่ได้ อาฟองโซ โอ้โห เรียบ แมนยูเหรอ ไม่น่า ไม่อยากทำอ่ะ ฟอร์มไม่ดีอ่ะ อายเขา เจ็ดใบแล้วกัน ให้ใบนี้กูเปิด ลองชิมลางละ ไม่มีตัวแพงเลย ดาวิด อาราบา ตัวละพันพันพัน ผมไม่ค่อยศรัทธาการ์ดไอคอนอยู่ละ นอกจากเมื่อไหร่ที่มึงออกตัวอ้วนให้กูอ่ะ กูจะศรัทธามึง เฮ้ย เอ๊ะ ออกแบบใช้ได้ว่ะ แต่ไม่น่าแพงแล้วอ่ะ แพงกว่ายูเซ่อีกเหรอ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเปิดได้กาก้านี่ถือว่าลั่นอยู่นะ สี่ห้าหมื่น เดี๋ยวนี้คือคนไปเล่นบวกแปดกันหมดละ ตีบวกมากครับ คอนบวกห้าหล่อๆ ไม่เอาเดี๋ยวไม่เล่นบวกห้าเล่นบวกแปด หาบวกแปด โอ้โห มาทุกรอบ บัตโจ ถูกที่หมายพลังมากกว่ากาก้า ที่ราคา หกพัน สองเท้านะเว้ย เรียบ เรียบเลยกู จะเช็ค เมื่อไหร่ซิตี้จะพลาดอ่ะโหแย่ยากอยู่ มันก็พอกับลิเวอร์พูลแหละแบบพลาดยากทั้งคู่อ่ะ เนสต้า น่าจะเบอร์เออขอไม่รู้อ่ะขอแฮร์รี่เคนอ่ะแฮร์รี่เคนแฮตทริกอ่ะคือแบบเอาจัดอ่ะ เปโดรกอนโคเวสอุ้ยตัวหกพันเลยเหรอ ในฟอร์มดีนะพี่ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มปกตินะคือเหมือนแบบที่อันเตเขาก็โพสต์เพจตัวเองอยู่ว่าแบบก่อนหน้านี้คือเล่นแบบ เล่นไม่ดีอะไรเงี้ยรู้ตัวเองอืมทัวร์นี้ก็ กลับมาเล่นได้ดีเหมือนปกติ เฮ้ย เฮ้ยแพงวะ ขายได้ปะวะ แคนเวลไอตัวนี้มันอยู่นออยู่นอริทไม่ใช่เหรอใช่ป่ะที่มันเก่งๆอ่ะ มันมันมันไปบอร์นมัธแล้วเหรอ แต่ว่ามันไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วเหรอ ขอบคุณ support ด้วยนะครับอ้าวมันไม่ขึ้นหรอ แค่ตัวสามหมื่นเนี่ยขายเลยอ่ะ โอ้โหมาอีกแล้วเอ้านึกว่าสองร้อยสามพัน เปอร์ตีอัพบวกห้ากับไอคอนบวกสองเอาบวกห้ากัน สวัสดีครับ แบงค์ โอ้โหใครวะ ลุกแม่นไอ้อยู่เลสเตอร์เนี่ยโอ้โหตัวละหมื่นกูว่าไม่ใช่ละ กูว่าภาพลวงตาละ ภาพลวงตาละ เรียบร้อยครับเต็มตลาด ในวันยี่สิบเอ็ดทีวายบวกห้าหรือยี่สิบสองบวกสาม ยี่สิบเอ็ดบวกห้ากัน มาแล้วครับ โอ้โหรักอะไรกูขนาดนั้นวะสองใบ แบโล คืออยากให้กูรู้จักมากๆแอนโทนีกับเฮียไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูก่อนไอ้ที่อยู่อาแจกใช่ไหม นักเตะใหม่แมนยูนะตอนนี้ โหดวะ ย้ายไปดิย้ายมาช่วยแบกหน่อยฮึบ โอ้โหแค่บวกแปดยังไม่ออกให้กู บ็อกบาร์เตะที่ไทยไม่มีชื่อนี่ ก็คือเหมือนเตรียมตัวย้ายแน่นอนป่ะวะก็เขามีกลางให้ดูอยู่ว่ามีใครบ้างโรนโดบูโน่เดเกอา ไอ้เฟสอะไรเนี่ยมีชื่อหมด ลงลงอยู่มีโรนโดคนแรกๆเลยอะโรนโดจะมาว่ะ ของจริง เฮ้ยทรงดีว่ะ โอ้โหแบ็คขวาเฮีย รั่วเลย ต้องเริ่มเน้น โอ้โห เอ็ม ซี โดถือว่าแบกไหมมันก็ทำหน้าที่กองหน้าโรนัลโดอ่ะยิงประตู ถ้าไม่ดูว่าแบกไม่แบกอ่ะก็ดูแค่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอ่ะกองหน้า วิ่ง pressing แดนบนนู่นนี่ ส่วนส่วนตัวที่เหลือไม่ได้เรื่อง แม้กระทั่งบูโน่ก็ หลังๆก็ออกทะเล โวยอย่างเดียว ตัดวันๆ ไอ้แค่ไม่ออกบวกแปดเลยวะการนี้ เจอกันครับกิจหน้าครับ มันเละเทะแล้วเนี่ย เพลินเกินละ เฮ้ยมาแล้วอีเบส แปด โอ้โหนี่คือแบบ จบเลยใบเดียวถ้าออกบวกแปดอ่ะ มันจะเป็นร้อยสิบเจ็ดเลยอ่ะเฮียจบเลย แต่นี้จบเหมือนกัน จบที่เจ๊งไอ้เหี้ย ตัวคุ้มไม่มีเลยวันนี้ไม่ได้บวกแปดแพงๆเลยอ่ะ ไปครับ โอ้โหไม่ไม่ออกบวกแปดมาร้อยสิบเจ็ด เดวานแคปบวกแปดโหมันไม่ได้ออกง่ายๆดิ จานวายเขาเอาไปแล้วดิเรวาน เฮียผมได้บวกแปดตัวนี้โอ้โหสี่หมื่นเองเหรอ น่าเกลียดอย่างวะ นี่แต่มันโหบวกเจ็ดนี่มันก็ ที่ออกบวกแปดกูยังขายไม่ได้